ถ้ามาทำงานพัทยาแล้วเขามาเรียกว่ากะหรี่ต้องรู้สึกยังไงนะคะ ไม่ต้องรู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่าพัทยามันไม่ได้มีแค่ กะหรี่นะคะ พัทยามีสิ่งดีๆเยอะ คนระดับโลกเขาก็มาเที่ยวเยอะนะคะ คนที่เขาไม่ได้รู้จักเรา ไม่ได้รู้ดีอะไรกับเรา เขามาเรียกอะไรก็ได้ค่ะเนาะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาอยากให้เราตายนะคะ เขาไม่ได้หวังดีอะไรกับเรา เขาอยากให้เราไปจากชีวิตเขา เขาอยากให้เราไปจากบนโลกใบนี้ แล้วทั้งๆที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เพราะฉะนั้น การที่เรามาที่พัทยาแล้ว ถ้ามีคนมาเรียกว่ากะหรี่ หรืออะไรที่ไม่ดีอ่ะเนาะ ก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าอะไร ตัวกูไม่ใช่ตัวมันนะคะเนาะ ก็เราเป็นอะไรแล้วเขาเดือดร้อนก็เรื่องของเขา มันไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ หน้าที่ของเราก็คือความสุขจ้ะนะคะ ทำอะไรแล้วมีความสุข ทำอะไรแล้วตัวเองพอใจก็ทำไปนะคะ ไม่ได้แขวนอะไรกับเขาเลยนะ ชีวิตเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเนาะ เพราะฉะนั้น เชิญจ้ะ จะเรียกอะไรก็เรียกไปนะคะ เพราะว่าการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่พัทยาเนี่ยนะ มันไม่ได้มีแค่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ สิ่งดีๆมีเยอะนะคะ การที่มาทำงานพัทยาน่ะ ไม่ได้มาเป็นแค่กะหรี่นะคะเนาะ เพราะว่าพัทยาเนี่ยมีงานดีๆเยอะ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกงานอะไรนะคะ สำหรับคนที่ตำหนิคนอื่นเขา ดูถูกคนอื่นเขา อะไรเขา ชีวิตเขาไม่ได้ดีเหี้ยอะไรมากกว่า ว่าคนอื่นเขาหรอกเนาะ ชีวิตเขาอาจจะแย่กว่าชีวิตของเราอีก ไม่งั้นนี่เขาจะคิดออกมาได้หรอว่าไอ้คนนี้ไม่ดีนะ ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้จักเรา ทั้งๆที่เขาไม่ได้มารู้เลยว่า การที่เรามาทำงานพัทยาเนี่ย มาทำงานอะไร หรือการที่เขาเรียกกะหรี่เนี่ย คือเราทำงานยังไง เขายังไม่มาเห็น เขายังไม่มาดูเลยว่า เราใช้ชีวิตยังไง ก็ง่ายๆคือ กูรู้สึกอะไร กูก็เรียกไปอย่างนั้นแหละ กูเจออะไรมา กูก็ว่าเขาไปอย่างนั้นแหละ กูเป็นอะไรมา กูก็คิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นแหละ อะไรประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นการที่มาทำงานพัทยาเนี่ย ถ้าเขามาเรียกว่าเป็นกะหรี่เนี่ย ต้องรู้สึกยังไง ไม่ต้องรู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตัวกูไม่ใช่ตัวมันเนาะ เพราะฉะนั้นมึงเดือดร้อนก็เดือดร้อนไปเนาะ ตัวฉันน่ะไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นวิทยาจะบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยการที่คนเขาตำหนิในตัวของเรา มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยคนเขามาชื่นชมในตัวเรา ต่อให้เราดีแทบตายเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าเราเป็นคนดีนะ ต่อให้เรา มีความสุขยังไงเขาก็ไม่มาคิดหรอกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นคนดีนะ เพราะว่าอะไรตัวเขาน่ะทุกข์อยู่ เพราะว่าอะไรตัวเขาน่ะลำบากอยู่ ตัวเขาน่ะหนักใจอยู่นะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราอ่ะจะใช้ยังไงก็เรื่องของเรานะ มันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของใครนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาไม่ได้เอาเงินมาให้เราใช้ เขาไม่ได้มาดูแลเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่วิอยากจะบอกก็คือนะคะ การที่มาทำงานพัทยาน่ะ เขาจะมองยังไงก็ช่างเขา เพราะว่าพัทยาน่ะมีสิ่งดีๆเยอะ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะ ของกินอะไรก็เยอะนะคะ แล้วก็ ร้านค้าอะไรอย่างนี้ดีๆก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าการที่มาพัทยาแล้วไม่ใช่ว่ามาเป็นกะหรี่อย่างเดียวไม่ใช่อาจจะมาเที่ยวก็ได้ อาจจะ มาหาของกินก็ได้มาหางานก็ได้มาหาเงินก็ได้ไม่ใช่แค่มาเป็นกะหรี่อย่างเดียวแล้วการที่เรามาทำงานพัทยาแล้วการที่เรามาทำงานพัทยาแล้วได้เงินกลับบ้านไม่ใช่ว่าเราเป็นกะหรี่แล้วได้เงินกลับบ้านอย่างเดียวก็ไม่ใช่พนักงานโรงแรมก็มีพนักงานทำความสะอาดก็มี พนักงานล้างรถก็มีพนักงานขายของก็มีพนักงานลูกจ้างก็มีร้านนวดก็มีอะไรก็มีนะเพราะฉะนั้นเวียจะบอกเลยว่าต่อให้เธอน่ะมาทำงานพัทยาอาชีพดีเขาก็ตำหนิไปเลยว่ากะหรี่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นวิบอกเลยนะมันไม่ได้สำคัญเลยว่าคนคนนั้นน่ะเขารู้สึกกับเรายังไงนะมันอยู่ที่ตัวเราว่าตัวเราน่ะมีความสุขและตัวเราดูแลตัวเองยังไงนะกูบอกเลยนะพวกมึงการที่เรามีความสุขที่สุดก็คือ ไปทำลายจิตใจเขา แบบ ร้ายแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขามาดูถูกเราการที่ว่าเราไม่ดีเนี่ย เราอย่าไปเศร้าใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะทำให้อายุเขายืนขึ้นนะการที่เขามาด่าเรามาว่าเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยพี่หนูขอโทษหนูไม่น่าไปทำเลยเนาะพี่หนูไม่น่าไปพัทยาหนูไม่น่าไปพัทยาเลยพี่ถ้าอย่างนั้นอ่ะหนูเอาเงินที่หนูกลับมาจากพัทยาเนี่ยหนูไปบริจาคนะหนูแจกให้พี่ละกันทีนี้เป็นไงเขาก็เป็นไงอุ้ยเนาะดีจังเลยโง่ขนาดนี้นะกูแค่หยอดเล่นหยอดหน่อยมันก็ทำเป็นตอมทีนี้เป็นไงเขาก็ได้ใจนะคะการที่จะเอาชนะการที่จะให้คนที่อิจฉาเราดูถูกเราตายเร็วก็คือ ไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปแคร์อะไรนะการที่เขามาด่าเราแล้วเราถอมใจอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขาอายุยืนอยู่นานนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เวทจะบอกก็คือถ้าเจอคนที่ดูถูกเราตำหนิเราอะนะ ก็เชิดหน้าไปนะคะมึงจะอยู่รอบไม่อยู่ก็เรื่องของมึงเฮ้ยกูไปเป็นกะหรี่มาก็เรื่องของกูอะนะ นะสำหรับคนที่ มาว่าพัทยาลบๆหรือคนที่มาพูดพัทยาลบๆเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักอะไรพัทยาหรอกเนาะถามว่าพัทยาเนี่ยมีคนไม่ดีเยอะไหมเยอะนะแต่อะไรดีๆที่พัทยาก็คือหาเงินง่ายนะสถานที่ท่องเที่ยวเยอะทะเลก็มีสวยๆเยอะนะคะพัทยามีสิ่งดีๆเยอะค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าเราไปมาจดจ่ออยู่ที่คนมาหาผัวรวยอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะมีนะแต่ว่า มาเที่ยวเอ่ยมาทำงานเอ่ยมาหาตังค์อะไรเงี้ยแน่นอนนะที่พัทยาน่ะมันมีแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เวียจะบอกผู้หญิงทุกคนและคนทุกคนที่ คิดจะมาทำงานพัทยาก็กลัวเขามาว่ากะหรี่บ้านเพราะเป็นพัทยาเนี่ยมันเป็นแหล่งกะหรี่มันเป็นแหล่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัดออกได้เลยนะคะ ตัดออกได้เลย เพราะว่าพัทยามีทั้งดีมีทั้งไม่ดีนะคะ พัทยามีทั้งเหมือนบ้านนอกไม่เหมือนบ้านนอกก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นพัทยาน่ะมาทำงานพัทยามันไม่มีอะไรเสียหายทุกคนเนาะนะ สิ่งหนึ่งที่เราจะได้กลับบ้านก็คือได้ตังค์ พอเรามีตังค์แล้วได้อะไรบ้าง พอเรามีตังค์แล้วคือได้ทุกอย่างอ่ะ เข้าใจไหม ได้บ้านได้รถได้อะไรทุกอย่างนะคะ ถ้าเราไม่มีตังค์สามารถมีรถได้ไหม บ่มี บ่ได้นะคะ ถ้าเราไม่มีตังค์สามารถมีบ้านได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราต้องมีเงินก่อน แล้วเงินเนี่ยต้องไปหาที่ไหน นี่มาหาพัทยานี่ มาหายังไงล่ะ มาเป็นลูกจ้างเขา มาเป็นลูกน้องเขา มาขายของเขา มารับจ้างนะคะ ทำยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าทำอะไรก็ได้ตังค์นะคะ มันอยู่ที่ว่าได้มากได้น้อยเนาะ เพราะฉะนั้นการที่มาพัทยามันไม่ใช่เรื่องคิดมากอะไร มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไร มันไม่ใช่ต้องเตรียมตัวอะไรนะคะ มาง่ายไปง่ายจ้านะคะ วันนี้เหนื่อยก็กลับบ้านได้ พรุ่งนี้อยากลงมาที่พัทยามาทำงานก็มาได้นะ เพราะฉะนั้นนะ สำหรับคนที่ดูถูกเราว่ามาทำงานพัทยาแล้วเป็นกะหรี่อยู่อย่างเงี้ย มึงอยู่บ้านนอกมึงก็โดนดูถูกจ้ะ มึงอยู่บ้านนอกมึงไม่มีตังค์กินข้าว ไม่มีเงินกินข้าว ไม่มีเงินไปโรงพยาบาล เขาก็ดูถูกมึงอยู่ดีนะ ต่อให้มึงมีตังค์ขึ้นมา เขาก็ดูถูกมึงอยู่ดี วันที่มึงไม่มีตังค์เขาก็ดูถูกมึง แล้ววันไหนที่มึงมีตังค์ขึ้นมา เขาก็ดูถูกมึงอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปสนใจตรงที่ว่าเขามองเรายังไงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ชีวิตของเราน่ะ มันเหลืออีกกี่วันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องไปสนใจใครค่ะนะ ตัวใครตัวมันเนาะ ตัวกูตัวมึงนะ